สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม สวัสดีช่วงค่ำๆนะครับของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม วันนี้มีรถไถค่ายสีฟ้ามานำเสนออีกหนึ่งรายการหนึ่งคันนะครับผม คันนี้เป็น อิเซกิครับผม เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ ครับผม ขนาด สี่สิบ แรงม้านะครับ สี่สิบ แรงม้าเทอร์โบครับผม เทอร์โบชาร์เจอร์ออกจากโรงงานเลยนะครับ รุ่นนี้ครับผม ยางหลังใหญ่กว่าในรถที่เป็นคลาสเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมานะครับ ยางหลังจะเป็น สิบสามจุดหก เลย แรงฉุดกระชากนี่ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ รถรุ่นนี้ครับผมมีเทอร์โบ อ่า ออกมาจากโรงงานด้วย เครื่องก็เป็น สาม สูบนะครับผม สาม สูบ Direct Turbo Charger ระบายความร้อนด้วยน้ำเช่นกันครับ อิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ ครับผม สภาพพร้อมใช้ครับ ปี หกสิบ นะครับผม ปี หกสิบ เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบครับ เป็นรถที่น่าใช้น่าสอยอีกหนึ่งรายการหนึ่งรุ่นนะครับผม ยางหน้าก็เป็นยางหน้าเบอร์เดียวกันนะครับ แปดขีดสิบหก เหมือนกัน แต่ยางหลังจะใส่ใหญ่ขึ้นมากว่า อ่า รุ่นที่เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ เป็นคลาสเดียวกันครับผม อุปกรณ์ก็มีด้านหน้าแล้วก็ผันหลังนะครับ ผันหลังเป็นผันห้านะครับผม ห้าตรงรุ่นเลย ห้ายี่สิบสอง ครับผม เครื่องเกียร์ดีนะครับผม เครื่องแจ๋วๆเลย ชั่วโมงอยู่ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงครับผม สองพันห้าร้อย ชั่วโมง เสียงหวีดเทอร์โบครับ สภาพพร้อมใช้ครับผมราคา ถือว่าราคาไม่สูงมากนะครับ ในรถที่เป็นคลาสนี้ครับผม คันนี้ก็อยู่ราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับผม ราคานี้ส่งให้ฟรี สามร้อย กิโลครับผม ราคานี้ส่งให้ฟรี สามร้อย กิโลครับ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ท่านใดหา รุ่นนี้อยู่ครับ นานๆจะเข้ามาทีนะครับ นานๆเลย จะได้เข้ามารถสภาพพร้อมใช้ราคาไม่สูงมากนะครับ ราคาถูกกว่า สามหก คูโบต้าเยอะนะครับผม แต่ได้รถที่ แรงขึ้นแรงกว่านะครับ สนใจก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม ร้านอยู่ในพื้นที่บ้านเสียวตำบลเสียวนะครับ ท่านใดมาไม่ถูกมาไม่ถึงก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับผม ที่ร้านมีหลายรุ่นหลายรายการนะครับ โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ จากใจ พี ซี Tractor ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ